Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got that candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bomb bomb like bomb, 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 bomb. Yeah, boom, boom, boom. Yeah, bam, bam, bam.
ก็วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี Booty Bomb รู้สึกแปลกตามากเลย เป็นครั้งแรกที่ 4EVE มาถ่ายต่างจังหวัด ใช่ใช่ใช่ได้ออกจากกรุงเทพได้ออกจากกรงนกสักที
น่าสนุกมากเลยครับ ในการที่ถ่าย Booty Bomb ใน outdoor แบบนี้ มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีค่ะทุกคนเราชอบกองหินมากเลยอะ
เออ สวย
พร้อมและอยากไปถ่ายสุดๆไปเลย ไม่ได้ อันนี้คือไม่ได้
สามสองเพลง
แค่จะได้ลองเปิดใจให้กันแล้วเธอจะรู้ว่ารักเธอเท่านั้น Come follow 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 me
รอบนี้เราได้แบบว่าชุดแดงกับท้องฟ้าสีฟ้าอีกแล้วอะ เหมือนอุลาล่าเลย
ไม่ ปากมันเบาไปอ่ะ
โอเค
ใส่ inner ที่รูปหน้านิดนึง
โอเค
แค่จะได้ลองเปิดใจให้กันแล้วเธอจะรู้ว่ารักเธอเท่านั้น Come follow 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 me Let me show you how I do it, do it. Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb when I bring
ขออีกทีครับขออีกที
แค่จะได้ลองเปิดใจให้กันแล้วเธอจะรู้ว่ารักเธอเท่านั้น Come follow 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 me Let me show you how I do it, do it. Yeah, my booty bomb bomb. Come follow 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 me Let me show you. ให้เป็นแบบใครก็คงไม่ไหวได้โปรดเธอช่วยเข้าใจได้ไหมให้เป็นแบบใครก็คงไม่ไหวได้โปรดเธอช่วยเข้าใจได้ไหม
สองสาม
ป้า
อืม
ร้ายไว้ค่ะ ร้ายไว้ค่ะน้อง ร้ายไว้ค่ะ
ขอเป็น mood fierce เพราะว่าเมื่อกี้สวยงามได้แล้ว โอเคค่ะ
หนูแบบรับรู้ได้ถึงน้ำที่ไหลลงมา ระหว่างคอศัตรูที่แท้จริงของหนูนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือไฟดวงนั้นค่ะทุกคน คือเป็นพระอาทิตย์สังเคราะห์
You know, you know, you know, you know I'm one of, one of, one of a kind.
ก็ทำเวลาได้ดีนะคะ ตอนนี้เรากำลัง move ไปที่ เอ่อเราจะไปหลุมนรกกันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน
เราไปไหนกัน
หลุมนรก
จะไปแล้วเหรอ
ใช่ จะไป ไปเต้นแล้ว มาดูกันนะคะในลุคใหม่ อันนี้คือลุคแรกใช่ไหม
ลุคแรก
นี่คือน้ำจิ้มเนาะ
จริง
ยังจะมีสุกี้เอา ไม่ใช่ โอเคค่ะ แล้วไปเจอกันค่ะ let's go
เพลงจ้า
Yeah. four E. Shake it, shake it. Makes your heart go boom. Let go. Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got a candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb, like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bomb bomb like bomb, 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 bomb. Yeah, boom, boom, boom. Yeah, bam, bam, bam. คืออยากเข้ามาใกล้กันอีกนิด Come and get to know me ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิด
รีวิวเมื่อเกือบปี 4EVE บินได้หรือยัง
บินได้แล้วแหละ
บินได้ไหมไม่รู้แต่ล่าสุดแบบ ยืนท่ามกลางภูเขาหินได้แล้วค่ะ ด้วยส้นสูง
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน มันสูงอยู่นะ ขึ้นเลยได้ป่ะ ไปพี่โจ
ทำความคุ้นเคยก่อนใจเย็นใจเย็น
ลองดูพี่ ลองดูลองดูน้องบอกลองดูฮะ
คืออยากเข้ามาใกล้กันอีกนิด Come and get to know me ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดอย่าเพิ่งจัดกันแบบนี้ อยากให้ฉันเป็นแบบใครเป็นอย่างง้นเป็นอย่างเงี้ยพูดอะไรไม่รู้ไม่ก็ได้ยินนะ sorry จะรู้รักเธอเท่านั้น Let me show you how I do it, do it Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got the candy yum yum.
ลงไง ไม่ได้ดูกลัวเลยแล้วก็ปกติ มันสูงอยู่นะ โอเค
สู้ๆนะ
ได้ค่ะ
ทำไมต้องปลอมทำไมต้องมาติดอยู่ในกรอบชีวิตนะไม่ใช่รูปแต่จะชวน ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเข้าใจ Bomb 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 bomb
ดูอะไรนี่นะคะ ชิงเห็นผู้หญิงผมแบบผมสีชมพูอยู่บนนั้นปะพี่ฮาน่านั่นเองคืออลังการนะ นางไปนั่งอยู่บนนั้นนะ <laughs> ไปนั่งอยู่บนรถอะไรวะ
นั่งด้วยหัวรถถัง รถตัก
รถตัก อ่ามันคือรถตักนะ
ใช่
เป็นไงบ้างคะ ใช่
พี่รีบมองก่อนก่อนที่สายลุงจะ
สายลุงเห็นไหมทุกคนเห็นปะวะ
สายลุงน่า
เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมอะเออนั่นแหละ whatever
ฝนกำลังจะมาค่ะทุกคน
ใช่
เพราะฉะนั้นไปถ่ายสิ
ก่อนหน้านี้ที่เราจะได้ถ่ายอะค่ะ มันเกิดเหตุการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่า ฝนตก <laughs> ใช่ มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะเปลี่ยนนิดนึง น้ำก็ขังนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องแบบว่าคลุกน้ำคลุกดินคลุกทรายกันนิดนึง
ดีฮะ บอมบอมให้ด้วยฮะ
When I bring it back back got that candy yum yum yeah my booty bomb bomb like a bubble gum gum itty bitty boy you better watch it bomb bomb like
บูม
bomb
ดีบอม
bomb bomb yeah boom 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 yeah bam bam bam
สวัสดีค่ะคุณกิติค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่ร้างแห่งหนึ่งนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าฝนฟ้าอากาศสำนึง
ก็คือเมื่อเช้าแดดเปรี้ยง
แต่ตอนนี้
ฝนไม่หยุดเลย
ฝนตก
อีกแล้ว
ฝนนี้มันสั่งหนาวเหลือเกิน
ร้อนมากตอนนี้คือหนาวพรุ่งนี้ก็คือเป็นไข้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ก็คือฝนนี่ไม่ใช่ฝนปลอมนะคะ มันคือฝนจริงค่ะ ก็คือเราไม่ได้เซตฉากมาเตรียมดูนะคะว่า 4EVE
ขอเข้าอธิบาย
มีความแบบ
เข้ามาอีกได้ไหม
หนาวอะหนาวหนาวอยู่แล้ว
Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got that candy yum yum. Yeah, my Booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch your bum bum.
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งฟ้าแหลบฟ้าแหลบแป๊บแป๊บแป๊บ
ใส่หมวกแก๊ปไปเลยกูกับทำบุญมาแต่ใดหนอเดี๋ยวพี่จะรอแล้วน้องก๋วยจับฟ้าแหลบฟ้าแหลบฟ้าหมัวน้องอย่ากลัวพี่อยากจะรับเอ๊ะเราไม่เป็นเราไม่เป็นเราไม่เป็นแล้ว
พรุ่งนี้ก็คือเป็นไข้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเราเข้าทีม
เจ็ดแปดโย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 เอ๊ะโยเอ๊ะ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกรำรำตอนนี้ทุกทีมมองหน้าเรา
อีกทีหนึ่งนะลูก
ครับพี่ครับผม
พรุ่งนี้ก็คือเป็นไข้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ทุกคนเรามาถึงซีนอำลังการงานสร้างแล้วนั่นก็คือซีนที่เราจะมีแดนเซอร์ใช่ปะใช่เลยต้องบอกเลยว่าซีนนี้คือ the best ยา the best ยาคือตอนนี้เวลาสี่ทุ่มแล้วอ่าฮะเรานะคะเอามาถ่ายกันซีนจบกันจบยังไม่จบนะ
Let me show you how I do it, do it out. Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got that candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bomb bomb like bomb, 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 bomb. Yeah, boom, boom, boom. Yeah.
หมดแล้วค่ะทุกคนวันนี้สำหรับคิวหนูในวันนี้นะคะ ก็คือแบบสามารถไปเปลี่ยนชุดได้เลย แต่ว่ายังเหลือพี่ๆอยู่ ไปดูพี่ๆกัน เอ๊ะพี่ไม้ส่งกุดกูดมาให้
Got my lip gloss on, feeling like a million but haters, huh? Come on, come on, come and get some. Tryna lip gloss on, feeling like a million but haters, huh? Come on, come on, come and get some. Tryna take me to tell me me X P จ้างให้จับกันไล่ไม่ทันอย่า vroom
ที่ทีมงานขังเราไว้ไม่ให้เรากลับบ้าน เราก็แบบอยากกลับบ้านอยากไปนอนแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันดึกมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ เราก็ <laughs> โดนขัดโดนขัดนั่นแหละ เป็นซีนที่เป็น rap battle นะคะ เป็นซีนสุดท้ายของ M V นี้แล้วนะคะ ดีใจมาก
Got my lip gloss on, feeling like a million bucks. Haters, huh? Come on, come on, come and get some. Tryna take me แต่ทำไม่มี X P จ้างให้จับก็ไล่ไม่ทันอย่า vroom vroom มา H D I'm original ไม่เห็นต้องบอกให้ใครมา like me บอกไม่ใช่ your style แต่ก็ยังมาส่งใน ไอ จี I'm a typical hot, yeah, you know you like me. four E super little ใครไม่ get ก็ come and check
ตีสามครึ่งค่ะทุกคน
ก็จบกับฟาดเป็นสองคนสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กลับไปนอนได้แล้วนะคะทุกคน ก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของพวกเรานะคะ เพลง Booty Bomb แล้วก็อัลบั้มพิเศษของเรา Special อัลบั้ม Trick or Treat ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะ
ครับผม four E Super Little Cry Make It ก็
Come and check yeah.